กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ OLYMPUSz Channel นะครับผมอ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปลงดันแบบ นี้แบบแนะนำเลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะ คือดัน Awake น้ำแข็งนะครับ ผมไปลงมาแล้วนะวันนี้นะครับ ผมไปลงมาแล้ว แปดสิบรอบนะ ผมลงครบเลยนะครับ ในหนึ่งวันนี้นะ ก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยอืมมันได้เงินดีนะ แล้วก็ได้ค่อนข้างชัวร์นะครับ ก็เลยแบบจะพามา มารีวิวให้ฟังนะครับว่า มันเป็นดันเลเวลร้อยห้าสิบนะครับ เนี่ยไปลงมาแล้วนะครับแปดสิบรอบลงครบแล้วอาจจะไม่ได้ลงให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แต่ทีนี้จะมาบอกว่าลงลงแล้วได้อะไรกันบ้างนะครับ คือของ rare ในดันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ มี ของ drop ตั้งแต่ซิกถึง Archidium เลยนะครับ แล้วก็ armor ผ้าคลุมผ้าคลุมก็ drop ถึงขั้น Archidium เลย แต่ผมยังไม่เคยได้เลยนะครับ สักหนึ่งอัน หูแวมบวกเก้านะครับ หูกันบวกห้าของราคาดีนะครับ มอไซค์ drop ทั้งสามแบบนะครับ เจาะ high เจาะขาว แล้วก็ของที่เราจะทำกำไรในดันนี้เลยนะครับ คือ Ice Stone ตัวนี้นะ เป็นของ rare ประจำดันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ เวลาเลือกฟาร์มดันนะครับ ให้เลือก ดันที่ที่มันมีของ rare ติดดันแบบนี้นะ อันนี้ก็คือ Ice Stone นะครับ วันนี้ผมลงไปแล้วแปดสิบรอบนะครับ ไปดูกันว่าผมได้อะไรกันมาบ้างนะครับ อ่า ผมเก็บของไว้ทั้งหมดในดันเลย ที่ยังไม่ได้ขายครับ ของที่ drop ในดันเนี้ยมีแค่สามอย่างครับ ไม่รวมของชุด ชุดแอมอะไรอย่างนี้นะ ก็มีอยู่แค่สามอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือมี หินแดงผมได้มาทั้งหมดหกสิบห้าเม็ดนะครับ แล้วก็หินขาว อ่ะ อันนี้ทำผิดเนาะ ผมได้มาทั้งหมดเก้าสิบเอ็ดเม็ดนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูในฝากขายแล้วกัน หินขาว อ่า ไอกล่องนี้ไม่เกี่ยวนะ นี่หินขาวทั้งหมดเก้าสิบเอ็ดเม็ดนะครับ เม็ดหนึ่งราคาประมาณนี้ แปดร้อยเค ทั้งหมด หกสิบห้าจุดห้าจุดสอง เอ็ม เนาะ แล้วก็อันสุดท้ายเลยนะครับ คือ Ice Stone ตัวนี้นะครับ อันละ สอง เอ็ม ในตลาดครับ อีกห้าสิบเม็ดนะ ลงแปดสิบรอบได้มาห้าสิบเม็ดนะครับ รู้สึกว่าดันเนี้ยผมแนะนำให้กดถั่ว Superior นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราอะ drop Ice Stone เนี่ยเยอะขึ้นนะครับ เยอะขึ้นไม่ไม่มาก แต่ก็คือถ้าใครทำรอบได้เร็วๆแบบผมเนี่ย ผมลงดันเนี้ยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปสรุปกันก่อนดีกว่าว่า มันได้อะไรกันมาบ้างนะ แล้วเดี๋ยว เรามาพูดคุยถึงไอ้หินก้อนนี้กันบ้างแล้วกันหลังคลิปสรุปว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะครับ อ่า มาสรุปดันกันหน่อยนะครับ ผมลงดันนี้ไปทั้งหมดแปดสิบรอบนะครับ รอบหนึ่งใช้ ค่าใบดันเนี่ย ห้าร้อยเค เนาะ แต่ผมจะเรียกทหารสองตัวเลยนะครับ เป็นเบดเดอร์กับหยวน เพื่อที่จะปิดดันให้ไวที่สุดนะครับ นิดนึงก็เอานะครับ อ่าผมลงไปทั้งหมดนะครับ ได้ของ drop มาทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอ็ม นะครับ หักภาษีแล้วเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม หักค่าใบดันอีก สี่สิบสี่ เอ็ม นะครับ แปดสิบ รอบเนี่ย ได้เงินมาทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดเจ็ด เอ็ม ไม่รวมดอกแดงดอกฟ้าและ ดี พี นะครับ ดี พี ถ้ากดถั่วซุปก็ได้ สี่ร้อยแปดสิบ ไม่กดถั่วก็ได้ สี่ร้อย นะครับ แล้วก็ผมลง แปดสิบ รอบเนี่ย ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สี่ ชั่วโมงครับ ไม่ได้ rare เลยสักชิ้นนะ แต่กำไรร้อยกว่า เอ็ม นะครับ อ่า เรามา เฉลี่ยรอบนึงเนี่ย ลงไปนะครับ ได้กำไรรอบละประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด เอ็ม ก็สูสีกับแจเขียว เก้า wave นะ ถ้าเราหักต้นทุนกันดีๆนะครับ ไม่แย่ไม่แย่ ถ้ายกเว้นเราลงแจเขียว เก้า wave แล้วจะมีลูกค้าทุกรอบ ซึ่งมันก็ทำได้ยากเนาะ ดันนี้จะแบบค่อนข้างอิสระกว่านะครับ พูดถึงข้อดีในดันนี้นะครับ ก็คือแบบลงเร็วนะครับ ลงง่าย ดี พี เยอะ ของ rare เยอะมาก แล้วก็ของ drop เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่มีหิน Frost Core เลย หินที่ drop เนี่ยจะเป็นหิน หิน high กับหินขาวทั้งหมดครับ แล้วสังเกตดีๆ คือหินที่ drop เยอะกว่าเป็นหินขาวบวกครับ ผมลง แปดสิบ รอบได้มา เก้าสิบเอ็ด เม็ด แปลว่าลงหนึ่งรอบครับ ต้องมีอย่างน้อยๆ เม็ด เม็ดหนึ่งกับอีกนิดๆ เข้าใจไหม หินแดงเนี่ยเป็นเหมือนของแถมเนาะ สองอันรวมกันเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเม็ดเนาะ แปลว่ารอบหนึ่งครับ มีหินอย่างน้อยสองก้อนครับ ไม่รวมดอกแดงดอกฟ้า ดี พี อี พี อะไรทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วก็อ่ะเรามาดูกันว่านะครับ หินก้อนเนี้ยเฮ้ยแล้วเขาเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ มีอยู่สองแบบนะครับ อันแรกคือโยนร้านได้เลยนะครับ ได้ก้อนละ หนึ่ง เอ็ม อ่า ลงยังไงก็ไม่เจ๊งนะครับ อีกอย่างคือเอาไป craft Epic Booster นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไป craft เออเอาไปซื้อให้ดูหนึ่งอันละกัน กับอีกอันสุดท้ายคือเอาไปวางไว้ในฝากขายครับ วิธีการซื้อ Epic Booster เนี่ย ก็จะซื้อได้สักทั้งหมดสามขั้นนะครับ เดี๋ยว ไปซื้อให้ดูเนาะ จะได้รู้นะครับว่าไอหินก้อนเนี้ยเขาไปทำอะไรกัน อ่า เราจะมาที่เมืองพอร์ตลักนะครับ มา มาที่ เอ็น พี ซี craft ของนะ เปิด craft shop ขึ้นมานะครับ ซื้อ Elemental Crystal เนี่ยทั้งหมด หก เก้า แล้วก็ สิบสอง อันแล้วแต่เราจะเลือกครับ ก็คือ Elemental Crystal หนึ่งอันเนี่ย เราจะใช้หินจากดันน้ำแข็งหนึ่งเม็ด ดันหนอนหนึ่งเม็ด ดัน ดันรถไฟหนึ่งเม็ดนะครับ ดันลาวาหนึ่งเม็ด แล้วก็ Stain Cone อีกหนึ่งเม็ดครับ ทั้งหมด อันนี้ผมจะซื้อ Epic Boost High ให้ดูนะครับ ผมก็จะซื้อมาทั้งหมด เก้า เม็ดนะ ให้ดูนะครับ อันนี้ผมซื้อให้ดูนะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ พอได้ เก้า เม็ดเห็นไหมครับ ว่าเราจะแลก Epic High ได้ เราผมก็ซื้อ Epic High ไปขายนะครับ มันก็จะทำให้หิน หินอันเนี้ยจากราคา สอง เอ็ม เนี่ย มันก็จะมีมูลค่ามากขึ้นนะครับ เพราะว่า Epic High อันนึงขายได้ประมาณ สองร้อยยี่สิบ เอ็ม เห็นไหม แล้วมันก็ขายได้จริงๆนะครับ แต่อาจจะต้องรอเวลาหน่อยเนาะ คือเงินอะเงินมันต้องเย็นนิดนึงนะครับ แต่ว่าขายได้นะ คือตั้งไว้รอเวลาหน่อยนี่ คือแบบคืนนึงมันก็ออกแล้วนะครับ หนึ่งอันอะไรเงี้ย Epic Booster ก็จะมีสามขั้นนะ จริงๆ ขั้นที่คุ้มคือขั้น medium ครับ เพราะมันใช้หกเห็นไหม แต่ว่ามันขายยากครับ ผมลองละไอ้ medium เนี่ยขายยากสุดเลย highest เนี่ย ราคามันสองร้อยสามสิบเห็นไหมแต่ high อ่ะสองร้อยสิบแปด แต่ highest อ่ะใช้ทั้งหมดตั้งสิบสองก้อนนะ เออ ผมก็เลยเลือกที่จะซื้อขั้น high มาขายครับ ก็ เป็น ช่วงนี้นะครับ คือค่าใบดัน Awake เนี่ยมันลดลงเหลือ ห้าร้อยเค ก็แนะนำว่าเป็นดันนี้ดีกว่าครับ ฟาร์มได้วันละ แปดสิบ รอบค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นี่ผมลงเสร็จนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ก็วันหนึ่งก็ลงเลือกสักหนึ่งดันก็ได้นะครับ แล้วอาทิตย์หนึ่งเราก็มา craft ขายทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มา หายไปหลายวันนะ มาแชร์เทคนิคดีๆในการฟาร์มให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับ อยากดูคลิปถัดไปก็กด subscribe ไว้ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมอาจจะลงดัน ไฟไม่ก็ดัน การรถไฟมาให้ดูนะครับ แต่ดันหนอนเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมันจะมีค่าความเสี่ยงนิดนึง เพราะบางทีเราอาจจะตายบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาลงให้ดูแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังอีกสักรอบหนึ่งครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ